สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระครับ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบสามนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนะครับ สมเด็จเก่านะครับเนื้อหานึกนุ่มครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับ เก่านะครับ นะครับ พิมพ์ทรงคมชัดลึกเลยนะครับสามร้อยบาทนะครับองค์แรกนะครับ อันที่สองนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ครับมีเม็ด ดำ เม็ดเงินด้านหลังนะครับแล้วก็มีคล้ายๆรอยปูไตนะครับ นี่ครับมีรอยเนื้อหลุดนะครับนี่ครับ พิมพ์ทรงคมชัดเลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อันที่สามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมหาเจิมนะครับรุ่นแรกนะครับอายุเก้าสิบปีนะครับ เหรียญหลวงปู่มหาเจิมรุ่นแรกอายุเก้าสิบปีนะครับ วัดสะมงคลนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อพระปฐมเจดีย์นะครับนี่ครับ หล่อพระปฐมเจดีย์นะครับผสมเก่าๆนะครับคมชัดนะครับ นะครับเหรียญหล่อพระปฐมเจดีย์นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขห้าครับเป็น พระขุสะของพระเผือกครับวัดกิ่งแก้วนะครับ ครับเนื้อหานุ่มนะครับ ขุสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระผงของขวัญวัดมหาธาตุนะครับปีศูนย์หกนะครับ เป็นพระพิธีใหญ่นะครับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ร่วมปลูกเสกครับเนี่ยครับ ทำจากว่านนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อผงผสมว่านนะครับ วัดมหาธาตุนะครับปีศูนย์หกนะครับกรุงเทพนะครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดวัดพระโคนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับนี่ครับมีคราบว่าน เป็นเนื้อว่านนะครับ สภาพสวยนะครับมีคราบว่านตามซอกนะครับตาม นี่ครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดภูเขาหลักนะครับเนี่ยครับ ภาคใต้นะครับนครศรีนครศรีธรรมราชนะครับ หลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะครับ ไปหมายเลขเก้าครับเป็นพระปิดตาเก่าครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับเนี่ยครับ เป็นทองผสมเก่านะครับ พระปิดตาเนื้อทองผสมเก่านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหลวง พ่อภูนะครับร้อยปีนะครับหลวงพ่อภูวัดอินนะครับ เหรียญหลวงพ่อภูวัดอินนะครับนี่ครับตึงๆนะครับ ตึงคมนะครับ ปู่ภูวัดอินครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมานะครับ ไอเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อมาวัดป่ามะม่วงครับเนี่ยครับ เป็นรูปถ่ายนะครับเลี่ยมเก่าหลังจานนะครับ รูปถ่ายนะครับหลังเป็นรอยจานมือนะครับ นี่ครับหลวงปู่มาวัดป่ามะม่วงครับ หมายเลขสิบสองครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญรอนะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับเนี่ยครับเหรียญรอครับ เลขสิบสามครับเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อสาครรุ่นแรกนะครับเนี่ย เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อสาครนะครับวัดหนองกลับรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญปิดตารุ่นแรกนะครับสภาพหิ้งนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสองนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับนี่ครับสองสี่แปดสองครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสองสี่แปดสองนะครับ จีวรนะคมๆเลยนะครับนี่ครับ คมเป็นสันเลยนะครับจีวรนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบห้านะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดสภาพสวยนะครับเนี่ยครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ สภาพสวยนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสิบห้าสิบ หกนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อไข่นะครับ โอ้เชื่อมนะครับเหรียญหลวงพ่อไข่นะครับ คมๆชัดเลยนะครับเนี่ยครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น พระวัดพับนะครับเนี่ยครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น พระพิฆเนศนะครับเนื้อทองผสมนะครับ พระพิฆเนศเนื้อทองผสมเก่านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อบุญมีนะครับ พ่อบุญมีนะครับเนี่ยครับ วัดเขาสมอคอนนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อปั๊มนะครับ มีกิ่งนะครับกิ่งดังนะครับเนี่ยครับ รอยเจาะกิ่งนะครับทะลุมาอย่างข้างบนนี้นะครับ ไปหมายเลขยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ ทองผสมนะครับหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะครับนี่ครับ ไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อคลิ้งนะครับพ่อท่านคลิ้งนะครับปีสองหนึ่งครับ เหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับปีสองหนึ่งหลังพปลนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับเนี่ยครับ ยี่สิบสองนะครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีตัดช่อด้านล่างครับ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่โตะนะครับ ปกมะขามหลวงปู่โตะนะครับยี่สิบสามนะครับ เนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่โตะนะครับ ครีบปิ้นด้านบนนี่นะครับรอยปั๊มนะครับ ยี่สิบสี่ก็เป็นหลวงปู่โตะเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ มีครีบปิ้นด้านบนนะครับข้างรอบนะครับแล้วก็มีรอยนี่ครับนี่ครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับไกลแห้งๆครับ ยี่สิบหกนะครับเป็น ลูกเหมือนปั๊มนะครับ เนื้อชิ้นเนื้อตะกั่วครับหลวงพ่อจงนะครับหลังปั๊มชื่อนะครับกันภัยนะครับ นี่ครับ อืมครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จครับเป็นกระไหลทองครับ คูณ รุ่นรับเสด็จครับปีสามหก ยี่สิบแปดครับเป็น หลวงพ่อคูณครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ คูณหนึ่งแปดครับ เป็นวงเดือนเลยข้างบนครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็น เหรียญเจริญสุขหลวงพ่อคูณครับเนี่ยพร้อมกล่องนะครับ ตอกสองโค้ดครับด้านหน้าครับนี่ครับด้านหลังครับหิ้งๆครับเป็นเนื้อฝาบานนะครับ ด้านหน้าตอกโค้ดสองโค้ดครับเจริญสุขนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ องค์ใหญ่นะครับเนี่ย เก่าๆนะทองผสมมันมียาขัดแดงๆนะครับ เต็มองค์เลยนะครับ องค์ใหญ่นะครับ กิ่งดังนะครับนะครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ เก่าอยู่นะครับ องค์ใหญ่นะครับ ขนาดตั้งหน้ารถเลยนะครับ ครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก ครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับ คนค้นพระนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอจบไปนี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ